ศูนย์หนึ่ง มาดูกันครับระหว่าง นักมวยคนแรก ผู้สาวประตูเต็มร้อยฮะเบอร์หนึ่งร้อยครับ
กรรมการนะครับที่ลงทะเบียน คณะกรรมการที่ลงทะเบียนร้องเพลงนะครับตอนนี้นักร้องนะครับได้มาติดต่อแล้วนะครับกรุณาไม่ไม่ไปไหนลงทะเบียนที่ไหน
โอ้โหเข้ามาแล้วลูกนี้ ฝั่งซ้ายมือฮะ
ลงทะเบียนที่
ผู้สาประตูเกือบเกือบทันครับพอสมควรเกือบทัน
ร้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เอาครับ
คุณอินดี้นะครับที่
เป็นทางด้านสิงห์สามสองคนที่หนึ่งเช่นเดียวกันครับยิงเพื่อตีเสมอครับสำหรับหมายเลขเก้าสิบเก้า โอ้ โห สุดยอดนะลูกนี้ เดาถูกทางครับสำหรับทางด้าน หนุ่มนักเมาครับผู้สาวตัวหมายเลขยี่สิบหกครับตรงนี้เซฟไปได้ครับเอาละครับหมายเลขสิบหกของนักเมาครับยิงเพื่อขึ้นนำครับแล้วก็มีสิทธิ์ชนะในเกมนี้ฮะ สำหรับหมายเลขสิบหกครับ ผู้สาวตัวหมายเลขหนึ่งร้อยฮะ เข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ฮะ เอาละครับลูกนี้ลูกสำคัญครับของทีมสิงห์สามสองเบียร์ไม่เข้าถือว่าแพ้แล้วนะครับ ก็ยิงสามคนเท่านั้นครับ รอบนี้ แต่ถ้าเข้าก็ ต่อลมหายใจของทีมได้อีกเฮือกนึงฮะ สำหรับหมายเลขเก้า โอ้โหเข้าแล้วนี้ยัดไป ตรงๆฮะ เอาครับ หมายเลขสิบสี่ครับ ยิงเพื่อตัดสินเกมครับลูกนี้ ถ้าเข้า นักเมาชนะไปเลยครับแต่ถ้าไม่เข้าครับ มาโดนอีกคนหนึ่งของทีมนักเมาครับ โอ้ โห โอ้โห ผู้สาวตัวยืนดักเลยครับลูกนี้ครับสุดยอดครับ ยืนปัดเฉยๆเลยครับ ไม่โดนไม่ลงครับ เอาแล้วหมายเลขสามสองครับคนต่อไป คนนี้ตัดสินนะตรงนี้ตัดสินครับ เอาละครับเอาละครับ หมายเลขยี่สิบหกจะปฏิเสธอีกครั้งได้หรือไม่ฮะ ถ้ายิงเข้าครับก็ต้องต่ออีกฝั่งละคนฮะเป็นบันไลบัน โอ้ เข้าไปแล้วตรงนี้สองประตูต่อสองครับยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับ เป็น วันบายวันฮะหนึ่งต่อหนึ่งครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งเรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งครับ แต่ถ้าอยู่ในเทียบเรียกว่าสองต่อสองนะฮะ ทั้งที่มีแค่สองคนเช่นเดียวกัน <laughs> เอาละครับ หมายเลขสี่ครับ เล่นดีมาทั้งเกมลูกนี้จุดโทษว่าไงครับ โอ้โหครับเข้าไปแล้ว ขึ้นนำแล้วครับสำหรับทีมนักบอลครับ มันเตะคนทุกคนเราจะเป้าที่ถูกเอาเป็นมาครับอาจารย์ครับ โยนเหรียญเอา สำหรับคุณครับ บี เอฟ เจ กับคริสโรงเรียนการไทยกิจคริสเตียนครับเตรียมตัวได้เลยนะฮะ มาดูลูกนี้ครับ เซโด บ้า ครับลูกนี้ฮะ โอ้โหครับแต่ถ้าดีใจหรือว่าจุกครับลูกนั้นครับ จุกจุกใช่ไหมครับ โอ้โห โอ้โหครับลูกนี้